นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงทิศทางของ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้ว่าการเดินหน้าของ 8 พรรคก็จะต้องเป็นไปตาม MOU ที่ทำร่วมกันโดยให้สิทธิแกนนำคือพรรคก้าวไกลเป็นผู้เริ่มในทุกกระบวนการดังนั้นการพูดคุยต่อจากนี้ให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเป็นผู้นัดหมายมาส่วนเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาทางเลขาธิการของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยได้มีการหารือเบื้องต้นและจะมีการนัดหมายต่อไปพร้อมยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่ปล่อยมือออกจากพรรคก้าวไกลในขณะนี้ยังอยู่ด้วยกันส่วนการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีในการโหวตครั้งที่ 3 จะเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเลยหรือไม่นั้นให้ขึ้นอยู่กับการพูดคุยที่จะเกิดขึ้นยังไม่สามารถที่จะฟันธงได้รอเพียงพรรคก้าวไกลนัดหมายมาอาจจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ทั้งนี้เมื่อรัฐสภามีมติว่าจะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้หากวินิจฉัยว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามข้อบังคับที่ 41 ซึ่งก็จะสามารถใช้ข้อบังคับที่ 41 ในตัวเองได้ เพราะยังมีวรรคท้ายอยู่ที่ระบุว่ากรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปยังสามารถเสนอได้สำหรับการวินิจฉัยข้อบังคับที่ 41 มีคนไม่พอใจการทำหน้าที่ของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภานายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าไม่มีใครพอใจตนก็ไม่พอใจที่มีการวินิจฉัยออกมาแบบนี้ตนพยายามหาทางออกให้เมื่อผลออกมาเป็นเช่นนี้ก็ต้องยอมรับไม่มีใครพอใจโดยหลักแล้วเราอยู่ในระบบนี้ระบบการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ระบบรัฐสภาระบบเสียงข้างมากเราต้องยึดถือแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะคลางแคลงไม่พอใจคือเสียงข้างมากไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมพร้อมยืนยันว่าหลังจากนี้จะมีปัญหาในการทำหน้าที่ในที่ประชุมรัฐสภาอย่างแน่นอนแค่บทเรียนนี้สามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขได้เพราะข้อบังคับเกิดสมาชิกรัฐสภาเป็นผู้กำหนดบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญซึ่งเมื่อหมดวาระสววันที่ 11 พฤษภาคม 2567 ก็มีความชอบที่จะแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยยกเอาเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนำเรื่องการเห็นชอบนายกรัฐมนตรีมากำหนดไว้ในสภาผู้แทนราษฎรอะไรที่เป็นข้อจำกัดในข้อบังคับของการประชุมรัฐสภาก็สามารถนำมาบัญญัติไว้ในข้อบังคับการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรให้ชัด
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ